สมุนไพรน้ำเห็ดรวม Pro Mushroom Extra Plus หมอแก้มหอม สมุนไพรน้ำเห็ดรวมที่มีส่วนประกอบสำคัญคือ เห็ดการบูหรือเหนียวจังจือ คือเห็ดชนิดหนึ่ง จัดว่าเป็นเห็ดสมุนไพร พบเห็นอยู่ในภูเขาของประเทศไต้หวัน ที่มีความสูงระหว่าง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ถึง สองพัน เมตรเท่านั้น ดังนั้นต้นเหนียวจังจึงเป็นต้นไม้ที่หายาก และทำให้เห็ดเหนียวจังจือ มีการเจริญเติบโตในต้นเหนียวจังเท่านั้น เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่หายากมากด้วย และจากที่พบเห็ดที่ต้นอบเชยยวน ต้นการบูรจันทบุรี นักวิจัยจึงเรียกชื่อของเห็ดตามสถานที่พบว่าเห็ดการบูร ลักษณะของเห็ดการบูรจะมีสีแดงส้มเหมือนเนื้อปลาแซลมอน สรรพคุณของเห็ดนั้นใช้สำหรับบำรุงร่างกาย คล้ายคลึงกับเห็ดหลินจือ โดยเห็ดการบูรมีสารไตเตอร์พีนอยด์ซึ่งมากกว่าเห็ดหลินจือถึง สิบ เท่า เห็ดการบูรจึงมักจะใช้ในการต่อต้านมะเร็ง เห็ดหลินจือทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงขึ้น ใช้บำรุงร่างกาย เป็นยาอายุวัฒนะ ทำให้มีกำลัง และทำให้ความจำดีขึ้น ทำให้ประสาทสัมผัสต่างๆ ชัดเจนดีขึ้น ส่งเสริมการไหลเวียนของเลือด ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง สีหน้าแจ่มใส ชะลอความแก่ เห็ดชิตาเกะ ทำให้เลือดลมเดินดี รักษาโรคหวัด โรคหัวใจ เห็ดหูหนู ชะลอความเสื่อมของเซลล์ เสริมภูมิคุ้มกัน ทำให้การไหลเวียนของเลือดหัวใจดีขึ้น ลดอาการหลอดเลือดหัวใจตีบตัน มีฤทธิ์ต้านมะเร็ง ลดอาการแทรกซ้อนภายหลังจากการฉายแสงรักษาโรคมะเร็งเป็นต้น พุทราจีน ลดไขมันในเลือด ขิง ช่วยเผาผลาญพลังงานในร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไกลโคเจนได้ดีขึ้น และยังมีส่วนผสมของสมุนไพรอื่นๆอีกหลายชนิด สมุนไพรน้ำเห็ดรวม Pro Mushroom Extra Plus หมอแก้มหอม มีคุณสมบัติดังนี้คือ ป้องกันเส้นเลือดสมองตีบและแตก ลดภาวะหลอดเลือดเสื่อม ลดการเกาะของไขมันและหินปูน ทำให้ผนังหลอดเลือดแข็งแรง ทำให้เลือดแข็งตัวและไหลเวียนเป็นปกติ ป้องกันการจับตัวของเม็ดเลือด และไม่ก่อให้เกิดลิ่มเลือด ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมอง และปรับสมดุลให้เป็นปกติ ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ควบคุมและรักษาระดับความดันโลหิตให้เป็นปกติเป็นต้น วิธีรับประทาน ดื่มครั้งละ เจ็ดสิบ ซีซี ก่อนอาหารเช้าและเย็น